สวัสดีค่ะ
นางบีอวดภาพความน่ารักอ้ายสติ๊ก ถ่ายแบบกับลูกชายน้องเจเดน เป็นเน็ตไอดอลคนดังที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลสำหรับนางบี และอ้ายสติ๊ก ที่ก่อนหน้านี้นางบีได้คลอดลูกชายน้องเจเดนแล้ว ซึ่งคุณแม่ยังออกมาอัปเดตภาพความน่ารักน่าเอ็นดูให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ล่าสุดนางบีได้พาลูกชายตัวน้อยไปถ่ายแบบครั้งแรก พร้อมลงแคปชั่นว่ากอนกวยเซรน ความน่ารักของพ่อลูก จะกลายเป็นความทรงจำที่ดี ลูกของเราจะเด็กแค่ครั้งเดียว แม่ขอเก็บความทรงจำที่ประทับใจแบบนี้ไว้ตลอดไป ภาพสวยมาก ถูกใจแม่จริงๆ ขอบคุณสตูดิโอ Newborn Studio by ชมพู Photography งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของสองพ่อลูกกันเพียบเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ